มามีมานะพี่ผมบอกก่อนนะ
โอเคครับ
อืมใจตรงกันอีกซะด้วยว่าจะลง black market เหมือนกันเมื่อกี้
ไหนพี่
เนี่ยลงเรือน่ะมีนะ พี่อยู่
มีด้านหน้าพี่ด้วยนะ
ไม่ลงกลางเหรอ
ใช่พี่ลงกลาง มีไปลงกับพี่ก๊อฟแล้วพี่ตัวนึง
โอ้โหได้ปืนแต่ละ
ผมได้บ้องพี่
ล้มหนึ่ง
วางทิ้งไว้ก่อนก็ได้แล้วมาเอามาให้พี่ก็ได้เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา
ไอ้บ้องนั้นพี่มันเป็นล็อกฮอพี่
โอ้ยโอ้โหมาแล้ว
อ๋อพี่ไฮโดนอะไรอ่ะ
ฉีดมาตอนไหนวะ โดนคนยิงดิจะโดนอะไรอ่ะเขามาแล้วสองคน
เดี๋ยวผมเก็บเองผมเก็บเอง ผมรอ skill ผมก่อน
พี่ก๊อฟนั้นคนคนเขา อยู่อยู่ข้างเรือตรงพี่ก๊อฟ
หมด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 
หมด
หมด
มอสหมดแล้วมอสหมดแล้วเออหมดแล้ว ยิงไว้ยิงไว้ผม ผมจะมาสไนด์
เฮ้ยสไนอยู่ฝั่งนี้ ไอ้เหี้ยเล็งไม่โดนวะ
เจ็บเจ็บคนเจ็บอยู่แถวแถวประมาณคาที่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สองตัว
เอาหมดแล้วโอ้โหมอสอุตส่าห์วิ่งมามอส
เหรอ <laughs> โทษพี่โทษ
อุตส่าห์วิ่งมาอุตส่าห์จะเรา
ไอ้เหี้ยแล้วบอทมาทำห่าอะไรข้างหลังเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยคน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 
สองตัว
อ๋อตาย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  ทำไว้หน่อยมอส
ดาวพี่ดาวดาว
ตรงไปตรงนู้นแล้วนะไปตรงนู้นแล้วนะตรงประภาคานะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มี missile ค้างผมอยู่พี่
นะพี่ในป้อม
บอทแม่งมาทำห่าอะไรก็เมื่อกี้วะ
อยู่นี่พี่ตี อยู่หลังหินพี่อยู่หลังหิน
และ airdrop ไปตกบนต้นไม้นะ
พี่พี่พี่ไฮยิงเลยปั๊บ
เจ็บเจ็บ
มอสมาเตียนนะมอส
เจ็บไปสาหัสเหมือนกันอ่ะไม่ระวังบนไอ้นี่ด้วยนะระวังบนตึก
อ่าใช่ใช่ใช่
ระเบิดระเบิดโดนตัวหนึ่งพี่น็อกน็อกน็อก น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ผมก็มอสมาละ
อยู่นี้อยู่นี้
เฮ้ยมีมีไอ้นี่มานะ
เขาไปริมน้ำแล้วพี่ป้อมป้อมป้อม
อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้าง
ข้างๆมีนะพี่ข้างๆก๊อฟอ่ะ
เอามีปะ
ข้างหลังด้วยวะพี่
ไฟมาเต็มเลย
พี่ก๊อฟหลังหลังหลังพี่ระวังระวัง ตัวนึงตัวนึงระวังตัวนึงระวังตัวนึง
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
พี่อยู่พี่อยู่พี่
เฮ้ยตัวนี้เจ็บแล้ว
เล่นไฟนะเล่นไฟเล่นไฟ
เอาอยู่ตรงพี่ก๊อฟก็มีอยู่ในบ้านก็มี
มันน็อกไปแค่ตัวเดียว
ใช่ตรงผมตรงผม
หมดตี้ไปแล้วหนึ่งตี้
มอสระวังมอส
อยู่อยู่หน้าหมอสองตัว สวยงามหมาเอามอสใครมีหมาวะ
มอสมอสออกก่อนมอสออกก่อนมอสออกก่อน
เออเอ้ยเอ้ยอย่าไปสู้เอ้ยพี่พี่เข้าเข้าไปช่วยมอสก่อนพี่เหลือตัวเดียว
สวยสวย
โอเคหมด
เรียบร้อย มอสที่ทุบ
ปืนอะไรวะอ๋อ ซี อาร์ ห้าหก
พี่ มีลงมี
ผีเสียงแปลกๆ
ถูก
ใช่ผมมองไป เอ็ม สี่ ผมมองไป
มีลงใหม่ข้างหลังนะพี่
เอ็มสี่อะ ผมต้อง
มีแอร์ไตอยู่ข้างหน้าฮะ
อืม มีที่มันสู้กันอยู่อย่างเงี้ยมอสมอสสเกลอยู่ตรง
ตรงไหน มีฮอเข้า
เองบอกว่ามีตัวลงแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
ฮอเข้ารถเข้า
โหลดอยู่ข้างบนเหรอวะเนี่ย ที่โหลดอยู่ไหนอะ
ยิงพี่ยิง
โหลดลูกนึงอยู่ไหน
Enemy vehicle is nearly done for.
หน้าพี่ไอตัวนึง
โอ้โอ้โอ้
โอ้แม่งอยู่
โอ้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 เร็ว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 
Airdrop is coming.
บอกแล้วเขาหมอบอยู่นี้พี่รอสเกลเองอยู่เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
เองก็ไม่สเกลแล้วดี
อะไรมอสอะไรของ
เอา
โอ้เราเข้าทีละคน
มอสอะไร
ไม่มอสไม่ได้ reload กระสุนไว้เมื่อกี้
สี
สองนัดแล้วกระสุนหมด
ผมกำลังเข้าไปแล้ว
อยู่ล่างเนินแหละพี่ปั๊มเกาะอยู่มาสองตัวแล้วนะพี่
พี่พี่ต้องยิงนะผม
ไม่อยากเข้าทีอย่าอย่าเข้าทีละคนดิ
มาเก็บของผมแล้วอยู่ตรงกองผม ตรงกองผมนะพี่นอนอยู่
อืม
เขามาครบแล้วนะพี่
อืม ยังง่วนอยู่กับหาทางขึ้นอยู่พี่
เขามาครบแล้ว
แล้วพี่พี่ก๊อฟพี่ใจเย็น
มอสพี่ลืม reload ลูกกระสุนนะ Striker มันต้องโหลดแล้วเปล่า
ใช่
ไอ้เหี้ยรถมาข้างหลังอีกแม่งเอ้ย
พี่อย่ารอสเกลเองพี่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนไงจนเขามาขึ้นมาแล้วพี่หนีบ้องอยู่ พี่ถึงบอกให้ให้เองรีบสเกล
ไอ้เหี้ยเขาเซ็กซี่เลยว่ะก๊อฟพี่
ไม่ถ้าเองเห็นนะเองต้องรีบวิ่งมาแล้วเมื่อกี้
โดนไหมน่ะใครโดดลงมา
พี่พี่โดดพี่โดดใจเย็นนะอย่าเพิ่งรีบไปนะ
Get the dog tag.
โอ้แล้วเขาเก็บ perk ไอ้นั่น
อยากได้โหลดมากเลยใช่ไหม
เขาเก็บไอ้นั่นผมไปด้วยวะเนี่ยการ์ด
เอ้าไม่ทันน่ะมอส
ไม่ได้เก็บไว้
ไม่เป็นไรพี่เล่นเลยพี่
ผมไปเอาโหลดก่อนได้ไหม
เอาทนายส่องอยู่พี่ก๊อฟ
อือหือ
โอ้พี่โอ้โหลูบูด้วยโอ้โหสองตัว
บอกอยู่ว่า โอ้โห
เห็นอีกตัวดิ
เร็ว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 
มัวแต่ส่องอีกตัว
เฮ้ยอ่าไม่ทันแล้วเขาสโนเข้าแล้ว
เย็นนี้โอ้โหรู้วามจังเลย
พี่ก่อนชูพี่ก่อนชูพี่ก่อนพี่เป็นพยาบาลโอ้โห
ถึงพี่จะเป็นพยาบาลผมก็ไม่ใช่พยาบาลเนี่ยพี่ผมไปช่วยพี่ไม่ทันหรอก
Holographic decoy.
ถ้าเขามา
ไม่พี่จะพี่จะได้พี่จะได้บินไง
ชุบไปชุบไป
ก็เนี่ยผมเพราะว่าผมมันชุบช้าอยู่แล้วชุบใครมันค่าเท่ากันเลยพี่
เออก็ก็ก็รู้แล้วแต่หมายถึงว่าเองชุบพี่เดี๋ยวพี่ไปชุบพี่ก๊อฟต่อไงมันจะได้มันจะได้ลุกไว
ไปแล้วเร็วๆพี่วงมาไหนแจ็ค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 ของบลูไหน
ลูบูไม่ได้เล่นแจ็คลูบูเล่นบีพี
ๆไม่ใช่แจ็ค พี่กระโดด
Chip terminal is almost ready.
พี่กระโดดเมื่อกี้แหมจังหวะเข้า หัวพอดีเลยกระตุกกระตุกมาแล้ว
Airdrop has been delivered.
แล้วมาแล้ว
ขับรถมาแล้วขับรถมาแล้ว
แต่มันต้องพูดเบาครับพี่
ตัวเดียวตัวเดียว
เอาเลยพี่
Engaging the enemy.
เอาเลยพี่เอาเลย
ขึ้นไปแล้ว
มีข้างๆถนนมีข้างๆมีข้าง
มีข้างๆนี้ด้วยข้างบนมอสเอาหน่อย
บอท
ๆข้างข้าง
อยู่ข้างล่าง
ในบ้านเจ็บ
ข้าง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 หน้าข้างหน้าตีตัวหนึ่ง
เห็นแล้วรู้แล้วพี่
ก็แตกเพื่อนในบ้านก็แตก
โอ้ออกมาออกมาออกมา
นี่เขาใช้ควัน
รออยู่
เขาวนไปวนมาอยู่พี่
เฮ้ยชิบหายมอสมอ สหืม
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Holographic decoys.
เขาขโมยสโนตีไปเลย
อ๋อใช่ตัวนี้น่าจะมีสโนว์อยู่แล้ว
พี่พี่มีมี มีประชิดทางทางข้างหลังพร้อมแล้ว
ออกไปได้ตัวหนึ่ง
มีประชิดนี่ตัวหนึ่งมอสเกาได้ยัง
ข้างหลัง
หลังบอดนะพี่คานบอดคานบอดคาน
อ๋อโอเคโอเค
อยู่ในบ้านพี่
บ้านไหนอะ
ผมเปลี่ยนปืนก่อน ไม่อยู่อยู่หน้าอยู่หน้าพี่ก๊อฟ
Down to the last five.
สองตัวพี่ระวัง ไม่ใช่ตัวเดียวนะระวัง
เขาถอยมานี่แล้วพี่
Holographic.
The airdrop is coming.
โนออก
ระวังพี่ก๊อฟ เขาสโนวนไปแถวนี้อะพี่
อยู่หน้า พี่
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
เจ็บแล้ว
Get out of this smoke.
ลองพี่ก๊อฟเขาเล่นควัน
Two teams left,
สวยพี่
getting close to victory. The safe zone is collapsing.
ระวังด้วยนะระวังบนเนินด้วยพี่ก๊อฟ
Holographic decoys released.
กระตุกอะไร
นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหลัง
อ๋อเล่น
อยู่ใกล้ๆ
เนี่ยตรงป้อม
หมาพี่
แถวนี้พี่
สองตัว
อยู่นี่อยู่นี่
นู่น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 
Chip terminal is almost ready. Holographic decoys released.
เอาล่วงหนึ่งพี่
The safe zone is collapsing.
ไปดีเข้าไหม
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งหลังเนินหลังเนินนั้น ปาควันปาระเบิดได้ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
อยู่หลังควันอยู่หลังควัน โอเค
โอ้ยยิงแตก
เปิดเปิดน็อกได้พอดี